สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้องมื้อนี้นะครับพาพี่น้องเฮามาทำความรู้จักพ่อพันธุ์นะครับสำหรับ FC ผู้เลี้ยงงัวพัฒนาพันธุกรรมงัวนะครับมื้อนี้พามาเบิงงัวเทาด้วยครับพี่น้อง EP นี้ พามาเบิงพ่อพันธุ์เกรดประกวดครับพี่น้อง ดีกรีแกรนด์แชมป์เจ้าเซอร์นินจานะครับผมก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งพ่อพันธุ์ สังกัดอยู่กับดอกจานฟาร์มนะครับพี่น้องอยู่อำเภอวังสามหมอ จังหวัด อุดรธานีครับพี่น้อง นะครับมื้อนี้ก็มาอยู่ที่ 8D ดอกจานฟาร์มครับพี่น้อง EP นี้ก็มาทำความรู้จักกับพ่อพันธุ์สายงัวเทานะครับอเมริกันบรามันพันธุ์แท้ก็เป็นสายพันธุกรรมที่เขาเรียกว่าเป็น ต้นแบบต้นกำเนิดของงัวอเมริกันบรามันนะครับซึ่งเป็น สายงัวเทาหลายท่านก็รู้กันดีนะครับมื้อนี้ เคยพาพี่น้องมาเบิ่งเมื่อน่าจะปีกว่าๆแล้วครับพี่น้องนะครับมื้อนี้มาอัปเดตจักหน่อยหลังจากปลดประจำการจากสนามประกวดครับพี่น้องตอนนี้ก็มีผลงานของเจ้าเสือนินจาออกแล้วเด้อครับพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวมาเบิ่งเรื่องราวนำกันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟาร์มอเมริกันบรามันพันธุ์แท้ทางอำเภอวังสามหมอนะครับไผพันไปพันมากก็มาเยี่ยมมาชมได้ ครับผมเดี๋ยวมาทักทายพูดคุยทำความรู้จักกับเจ้าของฟาร์มกันจักหน่อยนะครับผมสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
แนะนำชื่อสักหน่อยครับพี่
ผมจตุรันครับ
ครับผมชื่อเล่นพี่ชื่อ
โซ่ ชื่อโซ่ครับอยู่
พี่โซ่นะครับ
ไอ้วังสามหมอนี่แหละครับ
ครับผม
ครับบ้านคำโคกสูงครับ
ครับที่ตั้งฟาร์มก็คือ บ้านคำโคกสูง
ครับผม
ตำบล
ตำบลคำโคกสูง
ครับผม
อำเภอวังสามหมอครับจังหวัดอุดรธานี
ครับผม ครับผมฟาร์มนี้เป็นอเมริกันบรามันพันธุ์แท้ทั้งหมดใช่ไหมพี่
ครับ เป็นพันธุ์แท้ทั้งหมดครับ
ครับผมทำฟาร์มมากี่ปีแล้วพี่
อันนี้เราทำมาตั้งแต่ เจ้าซื่อนี่เป็นตัวแรกนะครับที่ซื้อนะครับ
ครับผม ก็
ตอนนี้เขาตอนซื้อมา8 เดือนตอนนี้เขาจะ4 ปีมั้ง
อายุ4 ปี
ประมาณ4 ปีได้
นะครับเดี๋ยวให้พี่เล่ารายละเอียด
3 ปีเกือบเกือบ
เรื่องพันธุกรรมของเจ้าเซอร์นินจาหน่อยพี่
ครับ
เขาเป็นลูกชายของพ่อไหนพี่
เซอร์นินจานี่เป็นลูกของ V8345/7 นะครับอันนี้ของชนแดนฟาร์มนะฮะ
ครับผม ครับผม
ของ
สายล่างสายแม่เขาละครับ
สายแม่เขาจะเป็นลอฟอร์ดแม่เขาจะเป็นลูกลอฟอร์ด
ครับผม
ลอฟอร์ดก็คือไอ้ นะส่วนปู่เขานี่ก็คือพ่อของพ่อนี่จะเป็น
เป็น
V8203/6
ครับผมอันนี้ก็คือ นะครับสายพันธุกรรมของเจ้า
ใช่ครับปู่กับตาเขาจะได้รีนาวคือเป็นวัวระดับ เขาเรียกว่ามีแชมป์มีลูกเป็นแชมป์นะไอ้ตัวนี้นะ
ครับ ครับผม
ระดับโลกนะเป็นลูก ส่วนเขาเองถ้าพูดถึงแม่ก็สายนอกพ่อก็สายนอกแต่ว่ามาเกิดเมืองไทย
ครับ
เหมือนลูกครึ่งครับ
ครับผมพี่ทำประกวดมา
แต่ว่ามา
น่าช่วงนี้น่าจะหมดหน้าประกวดเนาะก็เลยเอากลับมาไว้ฟาร์ม
จบ ใช่ครับจบครับเขาเดินสายประกวดตั้งแต่ตอน อายุ13 ขวบสนามแรกนะครับที่บุรีรัมย์
ครับผม ครับ
อันนั้นก็ได้รองคาบมา
ครับ
แล้วก็ไปเรื่อยๆหลายสนามก็คือได้ถ้วยเกือบทุกสนามนะครับ
ครับผมแล้วถ้วยล่าสุดที่ว่า
แล้วก็ถ้วยล่าสุดที่ว่าเป็นที่ภูมิใจมากก็คือที่มอเกษตรกำแพงแสน
ครับ
ได้ถ้วยพระราชทานนะครับเป็นแกรนด์แชมเปี้ยนประเภทวัวเทาเพศผู้นะครับ
ครับ
ก็คือครบ80 ปีของมหาลัยพอดีเขาจัด
ครับ
นะครับตอนนี้เราก็ไปได้แชมป์มาก็ถือว่า ประกวดได้แชมป์ก็เลยปลดระวางเลยครับ
ครับผม
แล้วตอนนี้ก็ที่ฟาร์มมีผสมไว้3 ตัว
ครับ
ออกมาแล้ว2 ตัวครับที่เป็นผลงานเขา
ครับผม
แล้วก็มีพรรคพวกที่อยู่ซีต้าฟาร์มนะที่ว่าส่งเขาประกวดเนี่ย
ครับ
ก็มีผสมไว้หลายตัวประมาณเดือนปลายปีนี้กับต้นปีหน้าจะมีคลอด
ครับผมการให้ลูกของเขาเป็นยังไงพี่เท่าที่พี่เห็นผลงานอย่างใส่วัวแดงเป็นยังไงพี่ออกวัวแดง
ครับผม ถ้า วัวแดงนะครับก็คือลูกเขาจะได้2 เดือนนิดๆถือว่า
ครับ
ในสายตาผมถือว่าส่งประกวดได้นะลูกเขา
ครับ
แต่ผู้ชมต้องดูแล้วก็ตัดสินใจทีนึง
ครับ
ใส่แดงได้แดงนะแต่ว่ากล้ามเนื้อมาดีนะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวต้องให้ทาง
เดี๋ยวผมพาไปดูเนาะ
FC ไปดูครับ
ว่าการให้ลูกเขาก็คือเท่าที่ผมสังเกตผมมาถึงฟาร์มวันนี้ก็ลูกเขาตัววัวแดงเนี่ย มัดกล้ามเนื้อนี่ถือว่าชัดเจน
ครับผม
แล้วก็ให้ลูกที่มีลำตัวลึกนะครับสำหรับ เฟรมก็อาจจะเป็นวัวเกรดเฟรมกลางเนาะก็เรียกว่าเป็นทรงโมเดิร์นนะก็คือเน้นเรื่องโครงสร้างเนื้อมาตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่กินนมแม่เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่ ใช่ครับ ใช่ครับเนื้อมาเร็วฮะเหมือนพ่อเขาเนี่ย
นะครับ ครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องเนื้อก็ถือว่ามาเร็ว
ครับ
ครับ
ถ้าใครชอบ ให้ เรื่องความลึกของลำตัวเนาะ
ใช่ครับทีนี้
แล้วก็ท้ายสวยนะผมดูแล้วลูก
ครับ
ครับ
ตูดสวยครับ
ครับผม
แล้วก็ที่ผมอยากจะให้ ที่ผมมาเลี้ยงวัวพอดีมันเป็นโอกาสพอดีน้องสองคนเขาก็จบปศุสัตว์มา
ครับ
เราก็เลยว่าเปิดฟาร์มแล้วก็เราชอบด้วย
ครับ
ก็เลยว่าเป็นการสร้างงานให้เกิดขึ้นจริงด้วยนะครับ
ครับผมเห็นเมื่อกี้ตัวผู้ที่เป็นตัวเทาก็ ให้ลูกที่มีลำตัวยาวเหมือนกันนะครับยาวแล้วก็ท้ายใหญ่นะผมเห็นแล้วตัวเทา
ครับ ไอตัวแดงนั่นใช่ไหม
ตัวเทาแล้วก็ตัวแดงด้วย
ตัวแดงใช่
แล้วก็ตัวเทาด้วยนะครับ
ตัวนี้มีลูก2 ตัวครับ
ครับที่คลอดออกมาในฟาร์มเนาะ
ในฟาร์มเองครับผม
แล้วก็ที่ อีกฟาร์มหนึ่งก็ผสมไว้เยอะเหมือนกัน
ที่พักพวกอยู่โซนภาคตะวันออกแล้วก็มีเหนือก็มีนะเป็นบาร์มันร้อยทั้งนั้นเลยที่เขาผสมไป
ครับ ครับ เอานะครับอันนี้ก็คือ
นะครับแต่ถ้าลูกผสมต้องหมอตั้มเนี่ยที่อยู่วังสามหมอนี่
ครับ
พี่เขาบอกว่า ชอบมากเลยนะเดี๋ยวต่อไปค่าแรงมาผสมนี่แกจะไม่ขอรับเงิน
ครับ
จะขอเป็นน้ำเชื้อแทน
ครับผมอันนี้ก็คือ วัวถ้าระดับแกรนด์แชมป์นะครับเจ้า
ครับ
เซอร์นินจานะครับผมอันนี้กับพามาเบิงในเรื่องของเดี๋ยวผมพาไปเบิงนะครับว่าลูกของเพิ่นนะครับการให้ลูกเป็นแบบใดนะครับ
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวยางไปเบิ่งกันน้ำเชื้อตอนนี้เหรอพี่เดี๋ยวพูดเรื่องน้ำเชื้อก่อนว่าถ้าเกษตรกรเขาดูแล้วเขาอยากจะได้
น้ำเชื้อ อย่
น้ำเชื้ออยากได้ผสมเนี่ยกับพี่มีในสต็อกไหม
างนี้ในสต็อกผมมีประมาณ1,000 หลอดเท่านั้นนะ
ครับผม
1,000 หลอดนี้ก็ไม่น่าจะ ก็เลยมองดูว่าถ้าใครอยากได้
ครับ
นะครับ
ก็โทรหาพี่ได้
แต่เราไม่มีบริการส่งนะ
ครับก็คือนัดรับหรือว่ามารับเองก็ได้
คือ มาที่ฟาร์มเลย
ครับ
ถ้ามาที่ฟาร์มก็คือหลอดละ100 บาทเลยให้ไปใช้นะแบ่งกันไปใช้
ครับผมเบอร์
ไม่ได้ขายนะอันนี้คือแบ่ง
ครับผมติดต่อยังไงเบอร์โทรพี่ครับ
เบอร์ติดต่อเดี๋ยวเบอร์ของผมเลยตรงก็ได้นะ 0 0 6 5 9 1 6
ครับ 065 916
3 9 8 7
3987นี่คือเบอร์โทรสอบถามได้ว่าถ้าอยากจะได้น้ำเชื้อไปผสมหรือหมอที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ย
สอบถามกันได้ ก็วิ่งมาเอาได้เลย
ครับผมสามชัยวังสามหมอนะครับหรือโซนคำม่วงหรือโซนขยับเข้าไปทางอุดร
ได้ครับ
ถ้าอยากได้น้ำเชื้อของเจ้าเนี่ยครับเซอร์นินจานะครับ
เซอร์นินจาครับ
ก็ติดต่อพี่เข้ามาได้ก็มีอยู่1,000 หลอดเนาะ
มีแค่นี้ครับ
ที่เราเข้าไปรีดแล้วก็เหลือสต็อกอยู่แค่นี้จริงๆนะครับยังไม่ได้มีแผนเข้าไปรีดอีก
แค่นี้จริงๆครับ ไม่อาจจะไม่ได้รีบแล้วก็ได้ครับเพราะว่าเรามองดูว่า
ครับ
เราไม่มีแม่พันธุ์เยอะเราก็ใช้
ครับ
ตัวจริงพร้อมผสมได้แล้ว
ผสมจริง
ผสมจริงได้แล้วของเฉพาะของฟาร์มนะเรา
แล้ว ในอนาคตจะมีแผนที่จะ รับผสมแถวนี้ไหมถ้าเกษตรกรอยากจะได้
ถ้ารับผสม
ผสมจริงอะไรอย่างเงี้ย
คงอาจจะยังไม่ทำฮะเพราะว่าไอ้ตัวเทานี่อาจจะไม่ทำ
ครับผม ก็จะเอาไว้คุมฝูงของเราก่อน
เอาไว้คุมฝูงของเราก่อนเพราะว่าเรา
ครับ
แต่ว่าเรามีตัวแดงแต่ว่าเราก็ไม่มีคนทำ
ครับผม
จริงๆผมเคยมีตัวผู้3 ตัวนะ
ครับ
แล้วก็แบ่งให้น้องไปทำที่ ศรี บุรีรัมย์
ครับผม
ตอนนี้เขารับผสมได้หลายน่าจะประมาณสัก50 ตัวแล้วมั้ง
ครับผม
ครับ
เห็นว่าพี่มีตัวแดงจะให้ชมด้วยนะพี่เนาะ
มีตัวแดง
เดี๋ยวอีกคลิปนึงแล้วผมพาไป
เผื่อใครอยากเอาไปทำรับจ้างจริงๆอ่ะผมก็มีแผนแต่ว่าผมไม่มีคนทำ
ครับผมเขาเป็นสายพ่อไหนครับตัวแดง
อันนั้นเป็นลูกล็อกกี้เอลโมครับให้ลูกสวยครับมีผลงานแล้วด้วย
เอานะครับ
มีผลงานเดี๋ยวให้ดูผลงานเขาว่าเผื่อใครชอบ
ครับผมเอานะครับเดี๋ยว
ได้
EP ต่อไปนะครับพี่น้องเดี๋ยวเขายางไปเบิ่งกันว่าผลงานของเจ้าเซอร์นินจาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวให้พี่เขาเดินพาไปดูครับผม
ครับผม ได้ครับ
ครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งผลงานนะครับเดี๋ยวพี่
ครับ
เล่าให้ฟังจังหน่อยอันนี้เป็นลูกของเจ้าเซอร์นินจาที่เกิดจากแม่วัวเทาเนาะ
ครับ ลูกเสื้อนินจา แม่วัวเทาบามันร้อยเหมือนกันนะ
ครับ
ตอนนี้แม่เขาไม่โบ๊ทเลยนะครับไม่มีอะไรเลย ลูกก็เลยออกมาขาว ถ้าคนชอบสีขาวตัวนี้ไม่ผิดหวัง
ครับผม นี่ครับกี่เดือนแล้วพี่อายุเขา
เขาเกิดวันที่28 เมษายน
ครับผม
วันนี้วันที่20ใช่ไหมครับ
ครับ
อีก8 วันครบ4 เดือน ที่ผมชอบนะฮะที่หมอที่มาผสมนะครับที่เขาบอกที่เขาชอบมากเลยคือตูด
ครับ ตูดนี่ดูเนื้อครับ
ครับไม่มันไม่ต่างจากพ่อเลย
ครับผม
นะครับสองคือหลัง
อู้ใหญ่นะพี่เนาะ
ใช่ครับ
นี่ครับ
หลังแล้วก็ขาแข้งขาใช่ไหม
นี่
หน้าก็คือได้พ่อ
อันนี้คือผลงานที่เป็นตัวผู้เกิดจากวัวเทา
วัวเทาอันนี้
ถ้าผลงานที่เป็นตัวแดงเหรอพี่
ตัวแดง
เดี๋ยวเราเดินไปดูตัวแดงเนาะ
เราเดินไปดูได้ครับ
นะครับผสมแม่ที่เป็นวัวแดงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ครับ ครับผม
สวยเหมือนกันครับแล้วก็หนาลึกด้วยเดี๋ยวไปดูกันผลงานเจ้าเซอร์นินจานะครับ
นี่ฮะอยากให้ถ่ายตรงนี้นิดนึงครับเพราะว่าบางที
นี่ครับ หลังนี่ครับพี่
เนี่ยฮะ ปกติวัวตรงนี้มันจะรีบเข้ามาใช่ไหมแต่ว่าไอ้นี่มัน
ครับ หนา
หนา
สันเนี่ยนะครับ
แล้วก็ตูดคือตูดนี่คือเอกลักษณ์เลยฮะ
นี่ครับ
วัวรุ่นใหม่ผมว่า มันมาอย่างนี้ถือว่าไม่ผิดหวังนะครับ
ครับอันนี้ก็
ตัวนี้อยากให้ใครที่มีแม่พันธุ์สัก10 หรือ 20แม่เนี่ย
ครับ
ซื้อไปชำไว้เป็นพ่อพันธุ์ได้
อ๋อก็เปิดจอเหมือนกันเนาะตัวผู้
ตัวนี้ตัวผู้นี่เปิดครับเพราะว่าแผนเราคือ
ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้
จริงๆเราอยากให้คนที่เลี้ยงวัวลูกผสมอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
หรือว่า เอาไปคุมฝูง
ครับ
ลูกก็จะได้ตูดแบบนี้เป็นการเพิ่มกล้ามเนื้อ ในวัวตัวเองให้มันใหญ่ขึ้น
ครับ
อีก3 ปีก็มาหาอีกตัวหนึ่งที่ว่าคนละสายไปคุมได้
ครับ ครับ
เพราะว่าถ้าซื้อไปแล้วนี่ผมสามารถดูสายให้ได้ว่า บีดเป็นทั้งเขาเรียกว่าบีดทั้งคอกเลย
ครับ
คือผสมชุดนี้ไปอีก3 ปีหาพ่อตัวใหม่ไปเปลี่ยนอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็จะวัวก็จะสวยขึ้นสวยขึ้นครับ
ราคาสูงไหมพี่เปิดไว้
ไม่สูงหรอกครับหลักหมื่นนะแต่ว่าปกติวัวเทาเขาก็ขายกันหลัก
ครับ
50,000 60,000 ขึ้น
ครับ
ของเราก็อยู่ประมาณนั้นนะครับ
เอา ถ้าใครสนใจอยากได้นุ่มหน่อยไป
เอา
ช่ำไว้ถ่าเฮ็ด
แต่ว่านี่เลือดร้อยนะ
พอพันเลือดลอย
ก็คือใช่ครับเดี๋ยวเรามีใบมีอะไรจดใบให้เรียบร้อยนะครับ
นะครับ นี่ครับ
เดี๋ยวประมาณ
โอ้รอครับ
6 เดือนเราก็จะ
นี่ครับ
หย่านมตีเบอร์นะครับ
ใครสนใจก็โทรมาหาพี่ได้นะครับเดี๋ยว เบอร์ผมขึ้นให้ใต้คลิป
ครับ
นะครับเดี๋ยวไปดูผลงานตัวแดงตัวเมียกัน
ครับ
สวยเหมือนกันนะพี่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวให้พี่อธิบายหน่อยครับว่านี่เป็นลูกของ เจ้าเซอร์นินจานะครับเป็นลูกสาว
ครับ ลูกสาวครับตัวนี้
กี่เดือนแล้วพี่สาวน้อยตัวนี้
ไอ้วันที่16 2 เดือน
วันที่16 นี่ครบ
เขาเกิดวันหวยออกเลยนะครับเนี่ย
2 เดือนนะครับ
ครับชอบลุ้นเลย
ชื่ออะไรอะพี่
อันนี้ชื่อวีนัสครับเนี่ย
น้องวีนัสนะครับ
น้องวีนัส
เอาเดี๋ยวให้พี่เพิ่นไล่ออกมาครับพี่นะครับ เจ้าวีนัสเกิดจากแม่ที่เป็นสาย
แม่เขาจะเป็น HK 624นะครับ
HK 624
ใช่ครับอันนี้เป็นวัวที่มาจากฟาร์มเดชาฟาร์ม
นะครับ ครับ
ตัวนี้นะ
ใหญ่นะครับ
ตัวนี้ ให้ลูก เนี่ย
นี่ครับ
ลองดูหน้าเหมือนพ่อมากเลย
วีนัสนะครับ
หน้าหวานนะครับหน้าสไตล์เดียวคือสิ่งที่ผมชอบคือหลังเขาตูด
ครับ
สังเกตดูนะหลังตูดขา
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
ครับ
จะได้3อย่างเลยก็คือตูดหลัง หน้าตาก็ประมาณนี้ครับ
นี่ลึกเนาะพี่เนาะถ้าดูจากลำตัวก็คือ
ใช่ดูลึกครับเฟรม
ครับดูลำตัวเฟรม
ยาวนะถ้าพูดถึง ถ้าวัว แล้วก็ชิปเขาดีด้วยนะครับ
นะครับชีสก็สวยนะครับนี่ครับโคนหางสุด
ครับ
ตอนนี้ก็2 เดือนนะพี่เนาะ
2 เดือนเขาเกิดวันที่16วันนี้20 2 เดือน 5 วัน
ครับอันนี้ผลงานของ
ของเจ้าเซอร์นินจา
เซอร์นินจานะครับสาวน้อยนี่เชื่องเชื่องเลย
ครับ สาวน้อย
น้องวีนัส
พี่แมวบอกว่าไอ้นินจามันเชื่องมาก
ครับ
สิ่งที่แกชอบนะแกทำการประกวดวัวมานี่
ครับ
แกบอกได้เลยว่าชอบมาก
ครับ
แล้วแม่พันธุ์ที่ฟาร์มแก2 ตัว แกผสมไปเลย ผสมนินจาเพิ่งผ่านรอบไป
อืม ครับ
ครับ
น้ำเชื้อนี่ถ้าเรามาแบ่งนี่หลอดละ100นี่ก็คือเรามารับที่หน้าฟาร์มแล้วนะพี่เนาะ
มารับที่หน้าฟาร์มเลยครับเจ้าเอากี่หลอดก็ได้ครับ
ครับ
10 หลอด20 หลอด30 หลอดครับ
ครับ
แต่อย่างน้อยขอสัก10 หลอดแล้วกันนะขึ้นไปนะ
ครับ ถ้ามาที่
เพราะว่าจะได้เสียไม่เสียรอบนะไม่ใช่แล้ว
ครับ <laughs> ถ้าอยู่ใกล้ๆก็เจอกันดีเนาะถ้าอยู่ใกล้ๆแล้วก็ดีนะครับแต่ถ้าใครดูคลิปแล้วอยู่ไกลอยากจะได้ก็
<laughs> ครับผม ใช่
เราอาจจะไม่มีรถส่งแต่ถ้าผ่านมาทาง
ได้ ได้
วังสามหมอก็มาได้ครับนี่ครับผลงาน
ครับ
ที่ให้ลูก จากเกิดแม่ที่เป็นวัวแดงนะครับเกิดจากแม่ที่เป็นวัวแดงตัวเทาก็ตัวผู้อย่างที่เราเห็น
ครับวัวแดงครับ ครับ
อันนี้ก็คือให้พี่อธิบายหน่อยว่าการใช้พ่อคุมฝูงที่ฟาร์มกับผสมหลอดในมุมมองของพี่มันมี แนวทางหรือว่ามีข้อแนะนำยังไงบ้างสำหรับคนที่บีดวัวบางคนบอกว่าถ้าเอาพ่อคุมฝูงมามันจะพันธุกรรมดีเท่ากับ ที่เราผสมหลอดอะไรไหม
คืออย่างนี้มันเราต้องมองว่าพันธุ์มันดีนะถูกไหม
ครับ
ที่เขาเอาหลอดมาผสมนี่เพราะว่าเขาเอาตัวมาไม่ได้
ครับ
วันนี้เรามีตัวเป็นๆอย่างเงี้ย
ครับ
อย่างที่ฟาร์มนี่ก็ใช้ตัวจริงผสมเลย
ครับ
แต่อันนี้ผสมหลอดนะเพราะว่าตัวจริงเขาประกวดอยู่ตอนที่ผสม
ครับ
ครับ คือต่อไปก็คือ มันจะมีผสมจริงไอ้ ตัวไหนฮะนินจาผสมจริงอยู่ตรงนี้ปีหน้าจะมีอยู่ 2-3ตัว
ตัวเทาเนาะฝั่งนู้นนะพี่เดี๋ยวผมพาเดินไปดูนะครับ
ใช่ใช่ครับ
เป็นตัวเทานะครับ
ตัวเทา
ใหญ่นะครับไซส์นี้ก็ปีหน้าน่าจะคลอดเนาะ
ครับ
น่าจะเป็นลูกอีกตัวหนึ่งของเจ้าเซอร์นินจากับแม่ที่เป็นวัวเทาโอ้หนุ่มน้อยตัวนี้
ครับผม
สวยตัวนี้ดูท้ายครับดูมัดกล้ามเนื้อดูท้าย
ครับ
มาดีครับตัวนี้ใครสนใจก็มาจับมาจองนะครับ
ครับผม
อยากได้พ่อพันธุ์วัวเทาไปคุมฝูงไม่ได้ซีเรียสเรื่องสีเอาเนื้อเอาโครงสร้างไว้ก่อน
ครับ ครับ2 ตัวนี้ครับใส่นินจาไว้เหมือนกัน
สองตัวแม่ลูกครับ
แม่ลูกเลยอันนี้เป็นแม่เป็นลูกกันเลย
แม่ลูกครับ อ๋อลูกสาวเป็น
ลูกสาวเป็นตัวนั้นเป็นลูกตัวนี้ ตอนนี้ใส่นินจาเหมือนกันแม่ก็ใส่นินจา
นี่ครับ ครับอุ้มท้องทั้งคู่
อุ้มทองทั้งคู่แม่จะคลอดก่อนครับเห็นว่าประมาณปลายปีนี้
ครับ
ก็คือลูกนินจาก็จะได้ลุ้นอีก2 ตัว2 ตัวนี้ที่ผสมไว้นะครับ
ครับ โอ้แม่ใหญ่ยาวนะตัวนี้
ครับ ตัวนี้ให้ลูกสวยมากอันนั้นก็ลูกเขา
น่าจะเป็นคู่ ตัวลูกสาวค่อยว่าไปอยู่โรงเรียนอีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับลูกสาวเขาเป็นลูก เป็นนั้นเป็นลูกนอกเป็นลูกเซอร์แบ็กตัน
ครับ
ไอตัวนี้เป็นลูกนอกเหมือนกันลูกอิมเพชั่น
ครับ
ตอนนี้ใส่นินจาไว้ผมก็เลยจะดูว่าออกมามันจะเป็นยังไง
ครับ
นะครับ
ยาวนะครับพี่ตัวนี้ดูครับ
ยาว
เดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ ใหญ่ยาวครับตัวนี้เป็นแม่พันธุ์แม่ลูกนะครับ คู่นี้
คู่นี้แม่ลูกครับ
คู่นี้เป็นแม่ลูกกันนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ท้องเจ้า
เจ้าเซอร์นินจาทั้งสองตัว
เซอร์นินจาทั้งคู่เลย
ครับผม
ก็เราเชื่อมั่นในพันธุกรรม แล้วก็
เชื่อมั่นครับ
วัวที่ฟาร์มเราก็ใช้เจ้าเซอร์คุมในฟาร์มนี้
ใช่ครับ
นะครับเอาสำหรับใครที่สนใจท้ายคลิปพี่ฝากเบอร์เท่าไหร่ครับพี่ ถ้า
ก็
อยากจะโทรมาพูดคุยอยากมาเยี่ยมมาชมฟาร์มเบอร์ไหนนะครับพี่ ครับผม
065-916-3987 นะครับ
ครับผม
ส่วนใหญ่ถ้าผมไม่อยู่ก็จะมีผู้จัดการฟาร์มนะน้องทั้งสองคนนะน้องมะกับน้องยีนนะฮะ
ครับ
ก็เดี๋ยวจะให้เบอร์ทาง พี่ข้าวเหนียวเขาไว้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูว่า
ได้
ถ้าจะเข้าเยี่ยมชมเพราะผมไม่ได้อยู่ประจำ
ครับ
นะครับ
แต่ว่าที่ฟาร์มยังไม่ได้มีเปิดแบ่งวัวเนาะ
ที่ถ้าจะแบ่งก็มีเฉพาะตัวผู้
ก็ ตัวผู้ใช่ไหมที่พูดแล้วก็
ตัว
เดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่งนะครับ
ตัวเมียนี่ขอเก็บก่อนนะ เพราะว่ายิ่งลูกไอ้นินจาอยากเก็บไว้ก่อนนะถ้าเป็นล็อตที่สองนี่
ครับผม
ถ้าได้ตัวเมียอาจจะมีแบ่งนะล็อตแรกนี่จะขอเก็บไว้ก่อนนะเพราะว่า
ครับผม เอานะครับ ถ้าอยากไปติดตามเพจของฟาร์มของอะไรมีไหมพี่
ก็มีดอกจานฟาร์มนะครับ
ดอกจานฟาร์ม
ซึ่งของผู้จัดการเขาก็ทำไว้อยู่
ครับแล้วก็ไปติดตามเฟซได้
หรือไม่ก็ดอกจานฟาร์มได้เลยครับ search คำว่าดอกจานฟาร์มอุดรก็ขึ้นภาษาไทยขึ้นได้เลยครับ
ครับ ภาษาไทยนะพี่เนาะ นะครับ เขาไปติดตามกันได้ครับพี่น้อง
ครับ
นะครับ เพื่อนะครับอยากพูดคุยหรือว่าอยากจะมาขอแบ่งน้ำเชื่อไปใส่พัฒนา
ได้ครับ
งัวอยู่ขอกอยู่ฟาร์มนะครับ
แต่เหลือน้อยแล้วนะครับ เขาบอกว่าพันหลอดนี่ถ้าเป็นพวกทำน้ำเชื้ออาชีพก็บอก
ไม่พอนะครับ เอา
<laughs> นะแต่สำหรับเราถือ
นะครับ อยากให้ได้พันธุกรรมดีๆครับพี่น้องสำหรับ EP นี้ก็ มาเบิ่งรายละเอียดต่างๆอยู่ขอกอยู่ฟาร์มอย่ามาทำกฎการกับเซอร์นินจาเดี๋ยว EP ต่อไปเดี๋ยวไปเปิดราคานะพี่เนาะไปเปิดราคาเดี๋ยวหนุ่มน้อยหนุ่มหล่อตัวนั้นเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับสำหรับ
ครับผม ครับผม
EP นี้ก็ จากลาไปสำนีก่อนนะครับพี่น้องนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ